ถ้าคุณกลัวโรคหัวใจ ข่าวเนี้ยช็อกมาก ขนาดหมอเองอ่านแล้วยังระแวงเลย นอกจากคราบแคลเซียม ไขมันที่เกาะหลอดเลือดหัวใจแล้วเนี่ย เขาไปเจออะไรในนั้น ใครไม่อยากเป็นโรคหัวใจต้องฟังให้จบ ใครที่ตามข่าวนะครับ ก็จะรู้ว่าเราเนี่ยเคยพบไมโครพลาสติกที่น้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือ และในรกของเด็กทารกที่เพิ่งคลอดด้วย ล่าสุดมีการศึกษาที่เพิ่งตีพิมพ์มาเมื่อ 7 มีนาคม 2024 ในวารสาร New England Medical เขาพบไมโครพลาสติกปนอยู่กับคราบไขมันที่เกาะที่ผนังหลอดเลือด ในเคสที่ผ่าตัดหัวใจ ซึ่งเป็น PVC แล้วปกติเนี่ยมันจะอยู่ในขวดพลาสติกถุงพลาสติกที่เราใช้แล้ว และเขาก็คาดว่าตัวไมโครพลาสติกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระ การอักเสบและเสี่ยงต่อโรคหัวใจตามมาได้ครับ ในความคิดหมอข่าวนี้เนี่ยทำให้ช็อกมาก เราเลี่ยงไมโครพลาสติกได้ยากมากๆ ขนาดขั้วโลกเหนือที่ไม่ค่อยมีคนอยู่เนี่ยเรายังเจอไมโครพลาสติกลอยปลิวไปไกลได้ขนาดนั้นเลยครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือว่า เราต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอ เพื่อไปต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่เกิดจากตัวไมโครพลาสติกที่เราเลี่ยงได้ยากนั่นเอง รวมถึงเราควรเลือกน้ำที่ดื่มด้วย เพราะเขาบอกว่าขนาดน้ำดื่มที่จำหน่ายกันอยู่เนี่ยยังมีการพบไมโครพลาสติกปนเปื้อนมาได้เลยครับ ดังนั้นเราจึงควรใช้เครื่องกรองน้ำที่สามารถกรองตัวไมโครพลาสติกได้ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับไมโครพลาสติกน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ